โอเคครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆ ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆชาว Dragon Smart Trade ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับค่ำคืนของวันจันทร์ที่ 6 พฤษภาคม ประจำปี 2567 นะครับ มาอัปเดตข่าวสารกันสักนิดนึงนะครับ หลังจาก Non-Farm ครั้งที่แล้วนะครับ ในวันศุกร์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ซึ่งผมเนี่ย ก็ได้มีการออกไม้ buy นะครับ ที่ราคา low ของ day เลยนะครับ ของ Non-Farm ครั้งที่แล้วที่ผ่านมานะครับ แล้วก็จนมาถึงวันนี้นะครับ วันนี้ ผมก็ได้ทำการ sell นะครับ ได้ทำการ sell ที่ราคา high ของ day วันนี้นะครับ ทำให้เราเนี่ยได้ล็อกกำไรกันไปแล้วนะครับ ที่ 4,000 จุด นะครับ จาก low ถึง high เราล็อกกำไรกันไปแล้ว 4,000 จุดนะครับ ก็เข้ากับราคาของ Non-Farm วันศุกร์ที่แล้วที่วิ่งเลยนะครับ ซึ่ง ก็ตรงกับที่ผมได้คาดการไว้ตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้วนะครับ ว่าราคาจะอยู่ที่แถวๆนี้ นะครับ เราก็ทำการล็อกกำไรไว้ที่ตรงนี้ นะครับ เชื่อว่า ชาวเทรดเดอร์ ทุกคนนะครับที่ ได้เข้ามารับชมผมตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ววัน Non-Farm ก็น่าจะมีออเดอร์ชุดนี้เหมือนกับผม นะครับ หรือ ใครที่ Copy สัญญาณเทรดของผมนะครับ คุณได้ออเดอร์ชุดนี้ไปแน่นอน 100% นะครับ และเท่ากับว่าคุณกำไรตอนนี้แล้วอย่างน้อยเนี่ย 4,000 จุดแน่ๆแล้วนะครับ ก็ ใครที่ได้ออเดอร์ชุดนี้ไปผมก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ใครมีคนที่รักนะครับ มีเทรดเดอร์ที่รู้จักนะฮะ ยังลำบากอยู่นะครับ เทรดมาตั้งนานแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะชนะตลาดนี้ได้อย่างไร หรือเอาตัวรอดจากตลาดนี้ได้อย่างไรนะครับ ก็รบกวนกันนิดนึงครับ กดไลค์กดแชร์ไปให้เขาได้เห็นนะครับ ว่า ก็ยังมีเทรดเดอร์ที่เทรดเป็นเพื่อนเขาอยู่นะตรงนี้อย่างน้อยหนึ่งคนนะครับ ที่จะพาเขาเนี่ยไปรู้จักกับคำว่าความสำเร็จเป็นอย่างไร หรือว่าการเอาตัวรอดในตลาด ทองคำที่มันผันผวนหนักแบบนี้ต้องทำอย่างไร นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เขาสักนิดนึงนะครับ เพื่อช่วยเหลือกันนะครับ เพื่อช่วยเหลือเทรดเดอร์ด้วยกันนะครับ โอเคครับได้ไม้มาแล้วครับ สวยงามเลยครับ อย่างนี้ นะฮะสวยงามเลยครับ เราจะสลับไม้เล่นนะครับ เราจะสลับไม้เล่นนะครับ อีก130จุดโดยประมาณนะครับ อีก130จุดโดยประมาณ ราคายัง sideway อยู่แถวออเดอร์ของเราตรงนี้แหละครับราคา sideway อยู่แถวออเดอร์ของเราตรงนี้แล้วครับ ไม่มีอะไรครับยังไม่มีอะไร ราคากดตัวลงมาครับ ราคากดตัวลงมายังนะฮะยังดื้ออยู่นะฮะไปดู M1 เลยดีกว่าครับเพื่อความสนุกนะครับเพื่อความสนุก บันเทิงนะฮะบันเทิงล้วนๆเลยนะครับโอ้โห M1 สวยจัดเลยนะครับ M1 สวยจัดเลยนะครับ M1 สวยจัดเลยนะครับรอดูต่อไปครับอีก50จุดถึง TP เรา อีก50จุดจะถึง TP แล้วยังไงดีครับโอ้ยังนะฮะยังนะฮะยังดื้ออยู่อีก30จุดอีก20จุดครับอีก10จุดเท่านั้น10จุดเท่านั้นยังไงดี TP ไหม TP ไหมรอดูต่อไปครับอีกเรียบร้อยครับ TP วู้ และเราก็ชนะกันไปอีกหนึ่งไม้นะครับชนะกันไปอีกหนึ่งไม้นะครับ รอดูต่อไปครับพวกเรา รอดูต่อไปครับอีก140จุดเท่านั้นครับ อีก150จุดครับ จริงๆอ่ะเราสามารถเอากำไรไม้บนมาคัดไม้ล่างได้เลยนะครับโดยที่เราก็ยังชนะแบบมีกำไรอยู่นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะข้างบนบวกเยอะกว่าข้างล่างนะครับ แต่เราไม่ทำนะครับแต่เราไม่ทำ นะแต่เราไม่ทำไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็น สู้กันต่อไปครับพวกเรา โอ้ราคาสไปค์ขึ้นมาครับ ไปครับเซล โอเคครับสลับไม้เล่นนะครับ สลับไม้นี้ออกนะครับ แล้วเรากำลังจะสลับไม้ได้ครับอีกนิดเดียว ยังไงดี อีก30จุด20จุดครับ20จุดเท่านั้นครับอีก10จุดครับ10จุด7จุดครับ8จุดยังไงดีได้ไหมได้ไหมครับไม้นี้ได้ไหมยังไงดี3จุด1จุดเรียบร้อยครับ TP ครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะผมบอกแล้วนะครับผมบอกแล้วนะฮะ สลับได้อีกหนึ่งไม้นะครับ สลับได้อีกหนึ่งไม้นะครับเหลืออีกแค่รับเดียวนะครับ เหลือแค่รับเดียวเท่านั้นนะครับ อีกแค่รับเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ คือจริงๆตอนนี้ overall เราบวกหมดแล้วนะครับ overall เราบวกหมดแล้วนะครับ ท่านสามารถเอากำไรไม้นี้ไปคัดไม้นี้ได้เลยนะครับโดยที่ท่านยังเหลือไม้บนสุดที่เป็นกำไร big win อยู่อีกหนึ่งไม้นะครับ นะท่านสามารถคัดได้เลยนะครับสำหรับพอร์ตที่รับความเสี่ยงไม่ไหวนะครับ จบก่อนได้เปรียบนะครับเน้นชนะนะครับเน้นชนะนะครับเดี๋ยวกำไรมาเองนะฮะผมสอนทุกคุณละผมสอนพวกคุณทุกคนแล้วนะครับ ถ้ายังดื้ออยู่ผลลัพธ์ก็ไม่มีทางได้แบบนี้นะครับไม่มีทางได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับ โอเคครับราคาชนรับที่2หรือยังครับทุกคน ชนหรือยังครับ ยังอยู่นะฮะยังอยู่นะฮะยังไม่ยอมชนนะฮะ ยังไม่ยอมชนนะฮะ แม่ เอาเรื่องนะฮะเอาเรื่องเลยนะฮะ ชนนะครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ชนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ระดับ time frame H1 ด้วยนะครับ ระดับ time frame H1 ด้วยนะฮะรอเลยครับอย่างนี้ TP เราก็แค่หน้าปากซอยแล้วครับตอนนี้ นะ TP เราก็แค่หน้าปากซอยแล้วฮะ ก็คือไม่ทำเอ๊ะยังไงดีครับอีก150จุดครับ อีก120จุดครับยังนะฮะ ยังนะฮะยังอยู่ตรงนี้นะฮะ หมายถึงว่ายังนะฮะผมยังไม่ปิดอีกนะฮะ <laughs> ยังอยู่ตรงนี้อีก120จุดครับอีก100จุดอีก100จุดเท่านั้น อีก100จุดยังไงครับได้ไหมฮะได้ไหมฮะอีก100จุด ให้ผมไหมฮะอีก60จุด30จุด20จุด10จุดเรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ไม่เหลือนะฮะ เป็นไงครับทุกคนเป็นไงฮะ มันไหมครับ มันไหมฮะ มันพิมพ์มันมาหน่อยครับ ใครได้กำไรนะครับใครได้กำไรนะครับ ใครได้กำไรนะครับพิมพ์มาเลยครับว่าโคตรเท่นะฮะ <laughs> พิมพ์มาเลยนะครับว่าโคตรเท่นะฮะใครได้กำไรนะครับ ขอนิดนึงฮะ ใครได้กำไรกับออเดอร์ชุดนี้ของผมนะครับพิมพ์มาเลยครับโคตรเท่นะฮะ โอเคครับ เห็นไหมครับทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ทำการล็อกกำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่ระดับ 5,000 จุดนะครับอย่างที่ผมได้พูดไว้นะครับเรามีไม้ buy อยู่ที่ low เลยนะครับของ week นะครับ แล้วก็มีไม้ buy โทษครับมีไม้ sell นะครับอยู่ที่ราคา high ของ day เลยนะฮะ ซึ่งล็อกกำไร2ไม้นี้ไว้ที่ระดับ 5,000 จุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ นะฮะ ก็ ใครได้กำไรกับออเดอร์ชุดนี้ของผมไปเนี่ยผมก็ยินดีกับทุกคนมากๆเลยนะครับ และใครที่ได้เหนือยิ่งกว่ากำไรคือความรู้นะครับ ที่ผมได้สอนพวกคุณไปเนี่ย ผมก็โคตรยินดีเลยนะครับที่พวกคุณเนี่ยก็จะได้รู้วิธีการ นะครับ ที่จะเอาตัวรอดกับตลาดทุนที่มันโหดร้าย แห่งนี้นะครับเพื่อที่คุณจะสามารถทำกำไรแล้วก็ใช้ชีวิตกับมันได้จริงๆนะครับผมยินดีเป็นอย่างยิ่ง และถ้าคุณอยากได้ความรู้ที่มากกว่านี้หรือ อยากมี community การเทรดนะครับ แบบนี้ นะครับ พวกเรายินดีที่จะเป็นจุดๆนั้นให้คุณนะครับ คุณสามารถ add ไลน์แอด ไลน์ OA ของเรานะครับที่มุมซ้ายล่างของจอนี้มาได้เลยนะครับ พวกเรายินดีที่จะช่วยเหลือเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะครับ ตามความสามารถที่ผมจะทำได้นะครับ ฟรีนะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะครับ โอเคครับหลังจากนี้ครับทุกคน ขอให้บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ของพวกเรากลุ่ม Dragon Smart Trade นะครับ เดี๋ยว 3:45 นะครับ เรา จะมาปิดออเดอร์ประวัติศาสตร์นี้ไปด้วยกัน นะครับเราจะปิดไม้ full head ของเรานะครับที่กำไรระดับ 5,000 จุดณวันนี้นะครับ เท่ากับว่าเราชนะมากกว่า Non Farm มาอีก 2,000 จุด นะครับ เตรียมตัวครับเตรียมตัว ชิวๆไปครับเป็นไงครับพวกเราวันนี้มันไหมฮะสนุกไหมครับ การเทรดวันนี้เป็นไงบ้างครับ เชื่อว่าทุกท่านน่าจะ happy มากๆเลยนะครับกับกำไรที่ได้นะครับแล้วก็น่าจะมีความสุขมากๆกับความรู้ที่ได้ไปพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะครับ เพื่อให้สามารถอยู่รอดกับตลาดทุนนี้ได้ อย่างเหมาะสมนะครับ โอเคครับอีก30วิครับ อีก30วิเราจะปิดไม้ชุดนี้แล้วนะครับเราจะปิดไม้ชุดนี้แล้วนะครับอีก30และ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ปิดครับ เรียบร้อยครับผม และแล้วครับ เรา กลุ่ม Dragon Smart Trade นะครับก็สามารถเอาชนะนะครับ กับตลาดที่โหดร้าย ของโลกใบนี้ไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ด้วยการทำกำไร ในระดับ 5,000 จุด ที่มีไม้บายอยู่ที่ราคาโลของวีคเลยนะครับในช่วง Non Farm Payroll ในวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ตลาดมันเดือดจัดๆนะครับเดือดจัดๆที่คนทั้งโลกพ่ายแพ้กัน แต่เรา อยู่รอดนะครับ และสามารถทำกำไรอย่างมหาศาล ในวันนี้ ด้วยการล็อกไม้ sell นะครับที่ราคา high ของ day เลยนะฮะ ทำให้เราได้ทำการล็อกกำไรชุดนี้ไว้ที่ จำนวน 5,000 จุดนะครับ และเราก็ได้บันทึกนาทีประวัติศาสตร์นี้ไปพร้อมๆกันกับเทรดเดอร์ทุกท่าน ที่อยู่ด้วยกันณนาทีนี้นะครับ ผมก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้เป็นจุดยืนหนึ่ง ให้พวกท่านได้เห็นนะครับว่าคนไทยเราเนี่ยก็มีความสามารถมากพอนะครับ ที่จะยืนอยู่ได้ กับตลาดทุนของโลกใบนี้ที่มันโหดร้ายนะครับที่ใครๆก็บอกว่าทำไม่สำเร็จหรอกนะครับคุณแพ้แน่ๆ มันเป็นแค่สิ่งที่ล่อลวงคุณไป แต่ผมจะบอกตรงนี้ครับ ถ้าเรารู้วิธี ถ้าเราเข้าใจมันมากพอ ถ้าเราเชี่ยวชาญมากพอ เราจะสามารถยืนอยู่ในจุดยืนนี้ได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงครับ พวกเรากลุ่ม Dragon Smart Trade ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้ามาสู่ผลลัพธ์แบบนี้ด้วยกัน ท่านสามารถแอดไลน์ OA ที่มุมซ้ายล่างนี้ไปได้เลยนะครับ ไปติดต่อกับ support ของเราครับ support ของเรายินดีที่จะให้คำแนะนำทุกๆท่าน เพื่อที่เราจะได้มาอยู่ที่จุดยืนนี้ด้วยกันแบบฟรีๆนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับแบบฟรีๆนะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมในฐานะผู้ก่อตั้งองค์กรนี้เป็นเจตนารมณ์ ของผมเองเลยนะครับ ที่อยากทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาและอยากช่วยเทรดเดอร์ไทยทุกๆคนนะครับ ให้ยืนอยู่ในตลาดโลกนี้ได้อย่างยั่งยืนและถาวรจริงนะครับ โอเคครับ ได้เวลาโชว์ของกันแล้วฮะ ได้เวลาโชว์ของกันแล้วฮะ ขอสักนิดนึงฮะขอสักนิดนึงฮะใครได้กำไรเท่าไหร่ถาโถมกันเข้ามาเลยครับถาโถมกันเข้ามาเลยครับ จัดมาเลยฮะใครได้กำไรกันเท่าไหร่ถาโถมกันเข้ามาเลยครับบอกผมสักนิดนึงครับ คุณได้กำไรกับออเดอร์ชุดนี้ของผมไปเท่าไหร่กันบ้างครับ นะถาโถมกันเข้ามาเลยครับผมขอรอดูหน่อยครับขอรอดูหน่อยนะครับ พวกคุณได้กำไรกันเท่าไหร่กันบ้างครับบอกผมหน่อยครับบอกผมหน่อยครับ เรียกได้ว่า โชว์ของให้ทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับ ก็ ท่านใด นะครับท่านใดที่เห็น performance trade ของผมแล้วไปคิดว่าเข้าตาเข้าใจ คิดว่าน่าสนใจมากพอที่จะ มาเรียนรู้กันหรือว่าเข้ามาอยู่ใน community เดียวกันนะครับ ก็ พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านเทรดเดอร์ทุกคนนะครับเข้ามาสู่กลุ่ม Dragon Smart Trade ของเรา ด้วยการ add ไลน์ OA ข้างล่างนี่นะครับที่มุมซ้ายล่างนี้นะครับ เพื่อเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกเราเรา จะไลฟ์สดให้ทุกท่านเห็นทุกๆวันนะครับหรือแม้แต่แจ้งเรื่องการไลฟ์สดของผมเอง เวลา ที่ผมจะไลฟ์สดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราจะมาเจอกันข้อมูลทั้งหมดท่านสามารถ รับข้อมูลข่าวสารตรงนี้ได้จาก LINE OA ได้เลยนะครับ แอด LINE OA ของเราไปนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการเทรด กับตลาดทุนที่โหดร้ายอย่างนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ค่ำคืนนี้ค่ำคืนวันที่ 6 เดือนพฤษภาคมปี 2567 นะครับ กับผมแบมบูนะครับ ผู้นำองค์กร Dragon Smart Trade ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสได้เทรด กับเทรดเดอร์ไทยทุกๆท่านนะครับ แล้วก็มีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะมีโอกาสได้ ร่วมพัฒนาศักยภาพของเทรดเดอร์ไทยทุกๆคนนะครับ ให้ได้ยืนอยู่ในตลาดโลกนี้ได้อย่างยั่งยืนมั่นคงและถาวรจริงๆนะครับ สามารถทำกำไรแล้วก็ใช้ชีวิตกันได้ทุกๆคนนะครับพวกเราก็ขอไปอีกจุดยืนแล้วกันนะครับ ที่จะเชิญชวนทุกๆท่านนะครับให้มาเรียนรู้เพื่อที่จะเอาตัวรอดในตลาดทุนนี้ได้จริงๆ นะครับ สุดท้ายนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่าน จงโชคดี แล้วก็ จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและ ใช้เงินที่ได้ไปอย่างคุ้มค่านะครับเพราะหามาไม่ได้ง่าย <laughs> นะฮะ สุดท้ายนี้ครับก็ขอให้ทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันใหม่ ในการไลฟ์หน้าครับผมสวัสดีครับ